สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัดเกม Skyblock Tycoon ช่างเถอะเริ่มเล่นเลย เกมแนว tycoon ก็จะเป็นเกมแนวฟาร์มใช่ไหมแต่ ถ้าเกมแนวฟาร์มเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไป ผมจะ จนกว่าผมจะได้เครื่องนี้จนครบ ผมจะมาอัดให้คุณดูนะผม รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวขอ รอแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาล่ะคราวนี้นี่ เพิ่มมาอีก3เครื่องแล้ว ถ้าได้เครื่องอีกประมาณ3ถ้าให้เครื่องเนี้ยอีก1เครื่องแล้วผมจะสร้างเครื่องอัปเกรดเลย มา ตัดไปถึงได้เครื่องนี้แล้วอีก1เครื่อง ได้มาแล้วอีก1เครื่องเลย มา ถ้าผมได้เครื่องอัปเกรดมา2เครื่องแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะ ลงคลิปยาวเลยนะผมแค่นี้แหละ เครื่องที่2ละ จืด อมพิษเบาๆ เอเลี่ยนเมื่อกี้ทำเสียงเอเลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ มาเขาดื้อเลย ป้าเริ่มเป็นลูกเป็น ไม่ล่าง เอไม่เลี่ยน เราคิดอะไรดีๆละชิง บุกทางคนอื่น เอฟเฟกต์ไม่มีร้องเพลงเอา เฮ้ยเนาะ ไปเถอะไปเถอะไปไป กำลังจะไปถึงแล้ว จุดนายจะสู้กับเราไม่ได้ โอ้โห ดูด้วยโอ้โหดาบเพชรกับดาบไม้คนละเรื่องเลย โอ้ย เราจะ จัดการตัวด้านบนฮีโร่ ดาบเพชรเลยอาจารย์ จอนสู้กันสะพานแล้วก็ ไปกูด เอาละ10,000พอดีเลย ซื้อ 2,000อ่ะ ซื้อไป 5,000อ่ะโอ้ย5,000เนี่ยแป๊บนึงก็ได้ละโอ้ย โอเคก็จะครบ เดี๋ยวบ้านหลังนั้นน่ะเจอ เดี๋ยวเจอ มา สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม เทพขึ้นเกมมิ่ง จริงๆ หลังจากที่ผมเล่นไป10 นาทีเนี่ย ผมได้สร้างศัตรูไว้เยอะมาก อย่างเช่นนี้นะ ผมก็ได้เป็นศัตรูกลับมาแล้วผมฆ่ามัน เฮ้ย คราวนี้แหละจับกระทะอย่างเดียว หนึ่งสองเฮ้ยมา ไอ้นั่นอยู่ไหน เด็กเข้ากันเด็กใหม่ก็มาดิ นี่เธอใช่มีเป็นไปได้ไงผม ไปโคตรเยอะเลยคราวนี้แหละ เป็นวันที่นายจะไม่ได้อยู่จากโลกนี้ ออกไปจากแบบนี้เดี๋ยวนี้ แล้วเข้ามาเลยไม่ใช่พี่กับเธอเหรอฮะ ไว้โดนไป มันออก เฮือ เอาละ มาเสียเงิน เยอะเหมือนกันว่ะ ราคาหมู โอ้โห เครื่องอัปเกรด เก็บราคาของนักแข่งจะหาย30,000มันเป็น 60,000โอ้ เงินจะละลาย ที่นี่เหลือ500 40บวก ไม่รู้จะทำอะไรได้ ดูสิอาจจะมีคนที่เราฆ่าเขาไปที่เด็กเล็ก เราจะหาเหตุรอดู เออ อาวุธไม่ได้อยู่ในตัวบ้านเราแต่มันอยู่ข้างนอกบ้านเรา ผมจะออกไปทดสอบ มา ดีนะไม่หรอก นี่เลย วางอาวุธ โล่นะผมโล่ โล่มา ดาบเพชรมา ไม่ธนูเอ้ยดาบหินธนู ดาบเหล็กอันนี้ก็ดาบเพชรนะผมดาบสีฟ้า โอเค ไปกันเถอะ อยู่ที่ไหน ไม่จะมีเลย เตอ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  โจโจ้ภาค5ครับผม อ๋อ อยู่ไหน เขาอยู่ข้างใน นั่นนี่ นายจะมากีด้านหน้าไม่ได้ เฮ้อฮ่า กระต่ายแล้วโจโจน้องบอลนะครับ ก็ไปกระต่าย ไปกับ อะไร ยังไม่โชว์เลยยิงไม่แตกเลย เอาไปดับไปได้นะไอ้ก้าไปกับพี่ โอเคโอเค ไม่เจอมาจิกะ มาจิกะ3 ล้านแล้วไปซื้อไม่ในดับเตอร์ซื้อเลย ดูนะผมวิธีการปลากลัว ปลากลัวเฮ้ย แค่นี้เราสามารถอัปเกรดตัวเราได้โคตรดีเลย ไปดู มีโย ช้าไว้ช้าได้ตูดคืออัปเกรด อัปเกรดตัวเราไหมไม่ แค่ทีนี้ปรับขึ้น ก็สามารถอัปเกรดตัวเราได้โคตรดีเลยครับ จิ๊บจิ๊บ Oh my god, goodness. ไปกับไปกับ ไปกับ โอเค ว้าว มา เอาป้องกันตัวดีกว่า นี่ ผม ถ้าราคาได้ปุ๊บก็ผมจะ พาไปดูบ้านนะผมแล้วแค่นี้ก็จะจบ เอาละผม ตรงนี้ จุดจุดจุด ตั้งค่ะ มันเลือกบ้านเลย ปิดท้ายตัวนี้ก่อนจบคลิปมา สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า